พ่อช้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้พ่อช้างอยู่บ้านพอดี บ่ได้ไปไสบ่พ่อ
บ่
จ้า
บ่ได้ไปไส3 มื้อละอยู่เรือนน่ะ
โอ้ ใกล้สิออกแล้วเด้พ่อ
อืม
วังหันนี่มาเอาเลขนำพ่อพ่อว่าเฒ่าแม่มาบอก
อืม
กับอันใดก่อ ได้มาจะใส่เกาะ
อืม
แต่ตองวดนะ
โอ้ก็ลืมแล้วล่ะ
<laughs> ลืมแล้วมันโด
เออ
นติพ่อ
มันโดนเนาะมันลืมเนาะบ่ได้จดไว้เนาะ
โอ้ ย ลืมแล้วว่าฝันจังใด
อืม
จำได้แต่ตัวเลขเนาะจดตัวเลขไว้เนาะ อันรถหาเสียงมาอีกแล้วพ่อ
เฮ้ยน้อยเขาหาเสียงให้เจ้า
<laughs>
หาเสียงเจ้าแล้วน่ะ เขาหาเสียงให้เจ้า
แต่ว่างวดนี้นั่น ฝันบ่พ่อได้ตัวดีมากบ่
ฝัน
ฝันว่าจังใดก่อคือว่าเด็ดแถมงวดนี้
เนี่ยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวสิซื้องวดนี้ล่ะซื้อเลข
เออ สิซื้องวดนี้เลยติทุ่มเลย
งวดนี้ล่ะ
โอ้
20ไม่เคยออกแต่เทื่อจะซื้องวดนี้ล่ะ
20
เออ
จะเอาเงินใส่ปีใหม่นี่บ่พ่อ
เออ
เอาได้มาจังใดก่อ
เพราะพรศักดิ์เอาเงินเด้ให้
เลข
สองใบ ใบ10สองใบน่ะ
เอา
เอาไปใส่เด้อเอาไปใส่เด้อพะนะ
ผู้ใดเกาะเดเงินให้
พรศักดิ์
พรศักดิ์
นักร้องอะ
โอ้จ้า
ที่ตายไปน่ะ นั่นแหละ มันก็ฝันเกี่ยวให้ยากเกี่ยวมา
เออเพิ่นเดเงินให้
เดี๋ยวให้ใบ10สองใบ เอาเงินไปใส่เด้อ
เดใบ10บ่
สองใบ10
โอ้ใบ10ตะกี้พุ่นเด้
เออตะกี้เขาละ
ปาดเอา10นำบ่ซั่น
อืม
เอา 10ใส่ไปนำเนาะใบ 10แต่ว่าได้มา2ใบ
10ไปนำ เออ เออ สองใบ
โอ้ได้เงินโบราณตัวนี้
อืม บ่เคยฝันเห็นจ้าแค่นักร้อง ว่าเขาฝันมักสร้าง
<laughs> โอ้แทนที่เจ้าของสิให้ติปนักร้อง อันนี้นักร้องให้ติปเตะ
ให้เตียบ
โอ
ให้เรื่อง
้
สมมุตินักร้องอีกเล่มหนึ่ง
บ่
ร้องเพลงให้ฟังพร้อม
เพิ่นร้องเพลงให้ฟังพร้อม
เออ
เพิ่นร้องเพลงอีหยังอะพ่อ
อันร้อยแพ้ เพลงมา
แล้วก็ให้เงินใบ20โอ้ใบ10อีก2ใบ
เออ
ก็เลยมัก20
เออ
โอ้นักร้องเพิ่นมาให้ติปเนาะ คือคักแท้พ่อสร้าง ม่วนหลายบ่พ่อ
ว้าย
ในความฝันน่ะ
คันบ่ปวดยอก็คือสิสอดแจ้งหมดแล้ว
เออตื่นก่อนดิ
มันปวดยอ
ฝันจนบ่อยากมาพุ่นล่ะติ
ไม่
โอ้เพิ่นได้ไปฟังพรศักดิ์ส่องแสง
งวดนั่นก็งวดไอ้อีกสองมือว่าน่ะสองมือข้างหลังว่าน่ะ มันไปหุ่น เพิ่นมาส่วนขึ้นไปเทิงเงินบ่เคยขึ้นไปเทิงเมืองสวรรค์นะเพิ่น
อืม
ใส่สุด เพิ่นแต่งสุดให้เด้ แต่งสุดแบบกินกินนี่แหละ
อืม จ้า
ใส่รองเท้างอๆ เพิ่นแต่งสุดให้ขึ้นไป โอ้จังได๋กูขึ้นมาเทิงพี่ได้
อืม
ว่า สาวอัน สาวเพิ่นมาแต่งนี่ก็ หาคนเนี่ย มาแต่งตัวให้ แต่งตัวยังเสื้อบ่ได้ใส่เด้
เขา เออ
พาดนั่นมีนั่นน่ะ แบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยก็
ใส่สังวาลใส่หยังนั่นบ่พ่อ
เหลี่ยมเหลี่ยมอันนี้มาไต่มีดว่าข้างนอกมันเป็นบ่
อื
ห้วย
ม
อันเอามงกุฎมาแซงหน้าอีก
อืม
ปานมัน เรียกกับปานเทวดาโลด
จ้า
นุ่งผ้าอันนั้น
โอ้เพิ่นแต่งชุดให้
ชุดให้ อยู่เทิงสวรรค์
บ่แต่ว่าเป็นปอกนางกินนารีบ่พ่อ
ขึ้นไปเทิง
อืม
โอ้งาม
บ่
ขึ้นไปเทิง
โอ้ เพิ่นมาแต่งตัวให้จักคนก็พ่อหาคน
ห้าคน
โอ้เพิ่นพาพ่อไปเบิ่งสวรรค์
ขึ้นไปเทิง มื้อเช้านี้พ่อถามอยู่สร้างไก่หรือสร้าง
อีพ่อใด
อีพ่อโสหั่นล่ะ
โอ้เราได้เลขมาแล้วบ่
ไก่ได้เฮาไก่ได้เฮา
<laughs>
ไก่ละ
เออ
ได้เลย ว่าฝันเห็นควันสักเอาเงินให้ใบ10 สองใบ
อืม
เนาะ ไว้เลข10นี่ครับ20มันทันออกได้สั่ง
อืมปีนี้บ่ทันออกจากเที่ยเนาะ
นี่ล่ะ
โอ้ก็ได้ เว้ากันกับพ่อหยังก่อ
พ่อโส
พ่อโสว่าสิซื้อเอาคักๆเลยบ่
นี่แล้วคุยกันเมื่อเช้านี่
20เนี่ย
20กับ 10
กับ 10เนี่ยกับ10อืม เพื่อได้เงินกินปีใหม่เนาะพ่อเนาะใกล้สิปีใหม่แล้ว
แค่ละ
บ่แน่เด้ แดดส่องพ่อบัดนี้หนาวบ่
บ่หนาวดอก มันลมทางอยู่
บ่ เอ้านักร้องมาให้ติปเพิ่น ใบ10 สองใบ พ่อก็เลยมัก20 98เฒ่าแม่มาบอกเอาคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า
347นี่จำบ่ได้ว่าฝันหยัง แม่นบ่
มันจำมันลืมแล้ว
พ่อลืมเนาะค่ะ แต่ว่าอั่นปล่อยต่องวดอัน347เนาะ อันนี้ก็เป็นความฝันพ่อ ป๊าดเพิ่นพาขึ้นไปอันเทิงสวรรค์นั่นน่ะ เป็นผู้ใดก็พ่อขึ้นพาขึ้นไป
ผู้หญิง
ผู้หญิง
พาขึ้นไป
เป็นกินนารีบ่
กินเนลี่พาขึ้นไป
เพิ่นพาไปเอาอีหยังแหน่เพิ่นพาไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้เอาหยังมีแต่ไปแต่งตัว
บ่ โอ
แต่งตั้วแล้ว ขึ้นไปเล่นนำเขา
เพิ่นแต่งตัวให้อย่างหล่อเลยบ่
ว้ายเหลี่ยมมองๆปานทองพู้นแหล้ว
ปานเทวดาบ่พ่อ
ปานเทวดา
ป๊าดโธ่
เลยมาบอกกับเจ้าพ่อโสฟังไม่พอ ผมบ่เคย ขึ้นไปถึงสวรรค์จักเทื่อเด้ ฝัน
อืม
อันนี้เขามาเอาผมขึ้นไปไหม โอ้มันก็ดวงมึงตัวบักสร้างวะดิ
อืม อืม
บุญมึงตัวหั่นน่ะ มึงโชคลาภตัวหั่นน่ะ อีพ่อว่า
โอ
มึง้โชคลาภแล้วลาภมึงเดี๋ยวเขามาหามึงแล้ว มึงบ่เคยขึ้นสวรรค์เลยนั่นละ ดวงมึงแล้วเต็มที่แล้ว
อืม จ้า
ถึงไหนมันก็ถือแค่แห่บาดเลย
ถูกแท้ๆแม่นบ่ ดวงเฮามาแล้วเพราะว่าเพิ่นพาขึ้นไปเทิงสวรรค์พู้นน่ะ
ดวงเข้ามาแล้ว
โอ้พ่อโสว่าดวง พ่อสร้างนี่มาแล้วงวดนี้
คือจังพ่อโสล่ะซื้อ
จ้า
ลอตเตอรี่
เออ
ไปเลย
เป็นหยัง
<laughs> เจ้าถือลอตเตอรี่ <laughs> ไปฝากลูกสาวไว้ใบลอตเตอรี่
เออ
ลูกสาวเอาเงินเอาลอตเตอรี่ไปเอาเงิน
<laughs> ถึงเลขแต่ว่าเราบ่ได้เงินแม่นบ่
แล้วไปเงินลูกสาวเอาเงินเราไป
เออเราถูกจักตัวเราถูกตัวใดพ่อ
นะ
งวดบ่หันนี่บ่
โอ้ยงวดอันโอ้ยงวดเดือนก่อนหุ่น
บ่
ก็ถึกน่ะ
โอ้ถูกเลขก็บ่ได้เงิน ลูกสาวเอาไปคืนเงินซ้ำ โอ้พอสร้างหัวขวนติบัดนี้
โอ้ยหัวขวนหมดแล้ว
<laughs>
ตายเลยแม่เลยพอให้เจ้า โอ้กูเลยลงไปฝากมันด้วย บินลอตเตอรี่กูอุตส่าห์ซื้อไว้
เออ
ลงค่าสูบน้ำนี่แหละ
<laughs> แล้ว
เลี้ยงใบลอตเตอรี่เปียก
เออ
หรือฝากมันไว้
เผลอนี่ล่ะติ โอ้ยหนอแล้วบ่ได้ใช้เงินซ้ำบ่
โอ้ยบักหาสองกูเอ้ย
<laughs>
ก็ซื้อสองใบเนาะ
อืม
52สองใบ
โอ
ซื้อตลาดพากั้นดึงหน้าดึงหลังกันก็ต้องไงเป
จ้า เลยบ่ได้ใช้ซ้ำ
หวายลูกสาวไปใส่ซ้ำ
อืม
นั่นหาไปนอนหน่อยคน นั่น
เอางวดนี้เราได้ตัวใดล่ะพ่อโซน่ะ
เฮโซ
เราได้ตัวเดียวกันกับพ่อบ่
โลกได้มาโลกบอกว่า ฮะ
พ่อโซน่ะเราได้เลขตัวใดเราบอกพ่อบ่
แล้วมันว่า เดี๋ยวอันอีก 2 มื้อแล้วเขามา
โอ้ อีก 2 มื้อจังสิมาบอก
เออ
เออ ซั่นจะสิมาตามใหม่
เออ
เอาเลขพ่อโสนำเนาะ
เออ
พ่อโสนี่เป็นพ่อที่พ่อช้าง
เออ
นับถือเพิ่นเนาะ สนิทกันซื้อเลขก็ซื้อนำกัน
เออ เออ ถ้าแม่ตายแล้วก็สีข้าวมาให้
บ่
เออ สีข้าวมาให้
จ้า เพิ่นมาซอย
แล้วคือฮู้ว่าถ้าแม่ตาย เนี่ย
เอ้า บ่ได้โทรบอกกันติพ่อ
บ่ บ่ได้บอก บ่ได้หยัง บ่ได้บอก พวกในตลาดซ้ำ
บ่
เราคือฮู้ดอก
เพิ่นสีข้าวมาให้สอบหนึ่ง
เออ สีข้าวมาให้สอบหนึ่ง
ได้กินข้าวใหม่เลยบ่พ่อ โอ้ เพิ่นก็ดีเนาะ มาซอยเนาะ
โอ้ คันฝนบ่ตกไคอยู่เด้เนี่ย อันนี้มันตก 3 มื้อ 3 คืน มันเฮ็ดครับบ่
ตกคักตกแน่ว่าติ
ไปก็ยาก มาก็ยาก
บ่หันนี่เนาะ ว่างานเฒ่าแม่พ่อช้างเนาะ จันจิราก็บ่ได้มาเนาะค่ะ <laughs> ลูกก็เข้าโรงพยาบาล <laughs> เอาให้พ่อยกให้แน่เด้อ งวดนี้คักๆ แข็งๆ เลยเนาะพ่อเนาะ 20 นี่ได้ว่าคักมันบ่พ่อ แคปไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพิ่นบอกว่างวดนี้ขึ้นไปกับกินนารีบ่ ดวงมาแล้วงวดนี้
โอ้ ว่าดวงมาแล้ว มื้อเช้าบอกอยู่
จ้า
ดวงเจ้ามาแล้วแม่ช้าง แล้วก็บอกอยู่ แต่บ่เคยฝันขึ้นไปหาเทิงสวรรค์บัดนั้น
ค่ะ เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเน้นระบายสีให้แล้วเนาะค่ะ มี 347 98 แล้วก็ 20 เนาะพ่อเนาะ ตัวเน้น ค่ะพ่อ